เนี่ย สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ สตรีนนะครับ ก็นี่ก็จะไม่มีมาทำอะไรนะครับ ก็จะมาสอนวิธีลงMinecraft นะครับ ก็เข้าไปที่ อย่าไปฟังนะครับ วิธีซักว่าวของเขานะ ใครๆก็ซักเป็นนะครับ เข้าไปที่ Minecraft เลยนะครับ เขียนว่า MIN ก่อนมันจะมีให้ หนึ่งตามที่ต้องการเลยหนึ่งให้แตกนะครับ ไม่แตกผมไม่รับผิดชอบถ้าแตกแล้วผมไม่รับผิดชอบนะครับ ให้เราเข้าไปนี่เว็บนี้เลยเอาเข้าไปเลย เย้ แล้วนะครับ ให้เราโหลดนี้มานะครับ ดาวน์โหลดนี่ตรงนี้ โหลดมานะครับเอ้ยผิดได้ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับเอ้ย โอเคแล้วไอ้สัสไอ้เชี่ยอะไรนะเต็มหมดแล้วไอ้สัสไปเดี๋ยวนะครับ ไปเดี๋ยวนะครับไปเดี๋ยวนะครับเอาเฮียห้องตาย เอาตรงไหนตรงไหนวะโหลดตรงเชี่ยตรงที่ตรงนั้นนี่ อ้าวไอ้นี่มันเป็นฮามาซินี่นะตัวเกมอย่างนี้วะ อ้าวไอ้สัส ก็เปิดขึ้นมานะครับ ยิบแป๊กกด ก็ ไปพันลอ โอ้ยก็ โอ้มังกร แล้วประเดี๋ยวนะครับมันเป็นเฮียอะไรไม่รู้นะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีมันผิด ไอ้เฮียอะไรเป็นเฮียอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะครับมันเป็นเฮียอะไรเนาะ นี่ก็คือ คุณไม่ต้องทำเฮียอะไรนะคุณก็เข้าเล่นได้แล้วครับแบบนี้โอ้ยสัตว์อ้าวเฮียอะไรเนี่ย อ้าว ใครจะคิดว่าแท็กฟรี อะไร ไม่รู้เดี๋ยวมันขอจากใครแล้วก็เราก็ทำการ นี้นะครับ แบบง่ายๆนะ แล้วคุณก็คลิกตรงนี้คุณต้องใส่อะไรก็ได้นะแล้วคุณก็คลิกเข้าเกม อันนี้ก็เดี๋ยวผมค่อยสอนทีหลังนะก็เดี๋ยวอีกคลิปเดียวก็ขอจะคลิกก่อนนะครับ